What's up วันนี้เราก็มาอยู่ใน map Depth of Reality และวันนี้เราจะมารีวิวเลเวลสอง Pipe Dream เลเวลนี้จะเป็นเลเวลที่มีมอนอยู่ค่อนข้างปานกลางไม่เยอะมาก แต่มอนพวกนี้เออเราฆ่าได้นะ แต่ผมแนะนำว่าอย่าฆ่า เพราะว่ามันเป็นพวก skinstealer ซึ่งกากมาก เอาล่ะ เราจะมารีวิวตั้งแต่ทางเลยดีกว่า โอเค โอโอเคฮะอ่ะ อันนี้คือทางแรก ทางแรกจะพาไปที่ห้อง มันจะไม่ใช่ห้องอ่ะ มันจะเป็น เออตรงสิ้นสุดทาง เดี๋ยวก็เดี๋ยวดูเอง มันจะพาไปที่ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรหรือเปล่า นี่ตรงนี้ มันมีหน้าต่างเนี่ยนะ มันจะมีไอตัวนั้นหรือเปล่า The Window ไอตัวที่มันจะลากเราเข้าไป ฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะมีเออลัง ผมเรียกว่าลังแล้วกัน ผมจำไม่ได้ว่าเรียกอะไร ก็มีหัวกะโหลกเรืองแสงพร้อมกับน้ำ เอออะไรสักอย่าง สีแดงนี่ต้องใช้ lockpick ซึ่งมันจะได้ของดี แต่ค่อยพูดทีหลัง เอาล่ะ เราเสร็จทางนี้แล้วใช่ไหมผมจะสำรวจสถานที่ก่อนแล้วกัน แล้วนี้มันจะมีโซนของมันอยู่ เพื่อน โอเค ไปสนใจเมื่อกี้ เอาล่ะ ส่วนโซนตรงนี้ ผมจะรีวิวตรงนั้นไปจนสุดท้ายเพราะมันจะมีทางออก ถ้าอยากให้แสงมันมาดีๆ ก็ปรับกราฟิกให้เยอะๆ พอเปิดไฟแล้วมันจะได้สว่าง ตรงนี้เป็นโซนอันตรายเนาะผมเรียก อันนี้คือโซนอันตราย คือโซนตรงนี้จะมีมอน ที่ชื่อว่า skinstealer ที่ผมบอกไปตอนแรก หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ก็คือมอนก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วมอนก็ไม่ได้เทพมาก แต่มันตีรัว นี่ ถ้าเรามาทางนี้ Give Peace a Chance เอ่อ อะไรเนี่ย Will be เอ่อ soon มันมีตัวหนึ่งที่จะเหมือนซีกเว้ย ที่มันจะไล่ฆ่าเรา เอ๊ะ มันไม่มีมอนเลยเกิด มอนน่าจะยังไม่เกิดนะ มันจะเป็น Skin Stealer ส่วนตรงนี้มันก็จะเชื่อมต่อกับอีกทางหนึ่งเนาะ ซึ่งผมจะพูดทีหลัง เอาล่ะ แต่ตรงนั้นก็จะไม่ค่อยมีอะไร เป็นจุดเกิดของพวก Skin Stealer เอาล่ะ โอ้ โอ้ไม่ มันเกิด โอเค แต่ก็มันจะเกิดทางนั้นเนาะ ถ้าคุณเจอมันคุณรีบวิ่งเลย เพราะว่ามันจะตีทำให้คุณเดินช้าลง ส่วนตรงนี้ก็พาไปเดินแล้วนะ มันจะมีอีกทางนึงที่เป็นแบบนี้แต่เป็นที่มืด ซึ่งเออ มันจะเกิดอยู่ตรงนี้แหละ นะ ตรงนั้นเพียบเลย อย่าเดิน อย่าเข้าไปยุ่งก็พอ ไม่งั้นมันไล่ตีคุณตายแน่ เอาล่ะ แล้วถ้าเรามาทางนี้ใช่ไหม เราก็จะเจอกับ เออ ชั้นวางของที่จะมีไอเทม ใช่ มันจะเกิดแถวชั้นวางของ ไม่ ตรงชั้นวางของเลย นี่ ประมาณตรงนี้ ส่วนมันจะมีบันได ซึ่งเออเพื่อป้องกันการแหลกผมจะ โอเค นี่เลยมีบันได ถ้าคุณขึ้นไปมันจะเป็นเหมือน safe zone ที่มอนจะขึ้นมาไม่ได้ แต่คนก็ฆ่ากันได้ตรงนี้อยู่ดี เอาล่ะตรงนี้จะเป็นตรงที่มีทรัพยากรชุกชุมที่สุด แต่ก็ไม่เท่าเลเวลหนึ่งอะตรงนี้ก็เหมือนกัน แต่ไม่แนะนำให้ลงไปเพราะส่วนใหญ่จะมีมอนรอรอดักอยู่ เอาล่ะ แล้วถ้าเราเดินมาเรื่อยๆเรา ตรงนี้จะพาไปที่ทางออกซึ่งผมจะพูดทีหลัง เอาล่ะผมพูดขอพูดถึงทางเข้าก่อนแล้วกัน ทางเข้าเนี่ยจะเออเออเข้าได้จากเลเวลติดลบหนึ่งมันจะมีประตูที่เขียนว่าเลขสอง ก็ เดี๋ยวผมให้ดูว่าติดลบหนึ่งคืออะไร glitch hall นั่นแหละ ตอนแรกผมลืมไงว่ามันคือเลเวลอะไร นี่เนาะ เข้าจาก glitch hall ได้ คือเราเดินตรงไปเรื่อยๆตรงประตูมันจะมีประตูนึงที่มีป้ายแปะว่าเลขสองแล้วถ้าเรากดเข้าไปเราก็จะมาโผล่เลเวลนี้ มีอีกอันก็คือเลเวลหนึ่งทางออกหลักใช่ไหมที่เราจะต้องหนีมอนสี่ขา มันจะมีประตูใช่ไหมประตูทางออก ถ้าเราออกเราก็จะมาเลเวลนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับทางเข้าเดี๋ยวทางออก ทางออกมีแค่ทางออกเดียวเดี๋ยว ค่อยพูด เรามาพูดถึงทรัพยากรเลยดีกว่า เริ่มไม้ ยาง น้ำมันพลาสติก ผ้า เศษเหล็ก วิตามินวิ่งเร็ว ก็มีประมาณนี้แหละ ส่วนของที่อยู่ในหีบเนี่ยมันจะ ค่อนข้าง เอ่อ random พอสมควร แล้วผมก็ไม่อยากนับ เพราะว่ามันต้องใช้ มันไม่ได้เกิดตามอันเนี้ย มันคือแบบต้องหา lockpick ซึ่งเลเวลนี้เท่าที่ดูมาแล้วไม่มี lockpick ก็ นั่นแหละ ไป ส่วนทางออกก็มา เดี๋ยว โอเค เรามาพูดถึงทางออกเลยกัน ทางออกคือไปตรงนี้ ไปทางนี้เรื่อยๆ เอาล่ะ เพื่อเพื่อเป็นการทำให้วิ่งเร็วขึ้น สตาร์ทรถ มันมันมัน มัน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  ส่วนกำแพงนี่ก็ไม่มีอะไรเนาะ เป็นแค่กำแพงขัดขวางเราจากการวิ่งหนี เราจะได้ไม่วิ่งสบายเกินไป เอาล่ะ ไปเรื่อยๆ ก็เลเวลนี้เป็นเลเวลที่ผมไม่แนะนำให้มา ก็เพราะว่ามันไม่มีทรัพยากรเยอะแถมมีมอนอีกต่างหาก แถมทางออกมันก็น่าเบื่อ เพราะว่าต้องเดินตรงไปยาวอยู่ แต่ไม่ได้ยาวมาก โอเค แต่ก็ยาวอยู่แหละ ถ้าเทียบกับเลเวล อื่น แต่ถึงถามว่ามันง่ายกว่าการทางเข้าเลเวลหนึ่งไหม การเข้า แบบทางออกเลเวลหนึ่งอ่ะ มันง่ายกว่านะ เพราะว่ามันไม่ต้องหลบมอน แต่ตรงนี้ก็คือมันก็มีมอนอยู่ดี นี่ ถ้าคุณเห็นลิฟต์ใช่ไหม คือมันจะมี cutscene ต่อจากเลเวลสามเหมือนกันนะ แต่ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนั้นแล้วกัน นี่เนาะ นี่คือทางออก ถ้าคุณกดอันนี้มันก็จะมี cutscene เอาล่ะ อืม ชั้นอะไรดี ชั้นหนึ่ง ฮะ เดี๋ยวเลือกชั้นหนึ่งเนี่ยนะ อ๋อ อ้าว เฮ้ย เอากูออกไป ไม่ อ้า